สวัสดีแล้วก็ทักทายกัน รอบบ่ายแก่ๆครับตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้ว นะ ตอนนี้ช่างยุทธใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ขึ้น โครงแต่แปลกใจมากทำไมน็อตเนี่ย บางตัวก็มีเกลียวบางตัวก็ไม่มีเกลียวครับนี่ นี่ฮะดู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 นะครับ เห็นเหมือนพวกผมเห็นไหมมันเป็นโล่งๆแต่ตัวนี้มีเกลียว เนาะ นี่ตัวนี้มีเกลียว
บางโคน
นี่มีเกลียว บางโคนมีเกลียวครับตัวนี้ก็มีเกลียวนะครับแต่พวกนี้ไม่มีเกลียวที่ยึดตอนนี้ช่างยุทธต้องมาตาบ ต้องมาไล่ตาบอันนี้มีเกลียวอยู่นี่มีเกลียวอยู่ นะครับอันนี้ดูเหมือนเป็นเรียบๆไปเลยมันไม่มีเกลียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมเขาทำมาไม่ให้มันมีเกลียว <laughs> รู้ไหมว่าพวกผมทำยากมาก ยึดตัวยึดโครงหน้าเนี่ยครับ มันให้อะไร ร้อยน็อตเอาเหรอ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกันพิจารณาหน่อย นะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้น ร้อยครับนี่ นี่เป็นไงเป็นไง อืม นี่ครับตอนนี้ก็ ช่างยุทธไล่ ไล่เอา ตัวชุดหน้าขึ้นนะครับ ชุดหน้าขึ้นเพื่อที่จะ ลองอะไรครับเพื่อจะจะลองอะไร นะครับ เพื่อที่จะลองอะไร นะ นี่ จัดมุมจัดอะไรเรียบร้อยนะครับ นะ เช็คมุมทะแยงวิธีเช็คมุมทะแยงอ่ะอยากจะรู้ว่าตรงไม่ตรงอีกรอบหนึ่งนี่มาวัดตอนนี้ครับวัดตอนที่ขึ้นมุมนะครับ ขึ้นโครงแล้ว นี่ก็จะรู้ทันทีเลยโครงหน้าของพี่วุฒิเดี๋ยวก็ต้องมา พ่นเป็นสีดำอีกนะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ช่างยุทธลอง ลอง body ลองอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะ ทำการรื้ออุปกรณ์ ชุดหน้าเครื่องนะครับ ช่วยกันนะ นี่ฮะ ไม่ได้เก่งทุกอย่างแต่ก็พอทำได้นะครับผม พอทำได้ทุกอย่างนั่นแหละนะ เดี๋ยว ต้องถามกันก่อนว่า อุปกรณ์ภายในมีอะไรที่เขาแจ้งเพิ่มเติมไปไหมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมจะเอาผ้าหลังคามาใส่เลย นะครับ ใส่ผ้าหลังคา ตอนนี้ก็ ลองของตาบกองตาบเกลียว นะ เดี๋ยวจะไปเอาผ้าหลังคามาใส่ละ ผ้าหลังคาผมเก็บไว้ในห้อง ห้องเอ่อเก็บอะไรนะครับห้องเก็บอะไร เดี๋ยวใส่ผ้าหลังคาแล้วก็ เดินสายไฟเดินสายไฟสายไฟเดินสายไฟวนกลับนะครับเดี๋ยวผมจะเดินสายไฟวน ไฟ ในผ้าหลังคากลับ นะครับผม แล้วก็ จะมาไล่ ติดกาวตัวนี้นะครับต้องเอากาวมาทาแล้วก็ติดลงไป นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว สายไฟมันจะไปอยู่ตามแนวนะครับเราต้องวางสายไฟตามแนว เดี๋ยวจะไปเอาผ้าหลังคามาใส่แล้ว นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวรออะไรชิ้นอื่นๆมาแล้วก็มาเพิ่มเติมอีกทีหลัง นะครับส่วน งานภายในนะครับ ชุดความปลอดภัยก็ น่าจะจบหมดแล้ว ขาหลังคาเก่าด้วยนะ อืม จานดิสใหญ่มาก มีหน้าวิ่งเหลือเกิน ดูนี่ครับ จานดิสเบรกอย่างใหญ่อ่ะนึกว่า ดุมล้อรถหกล้อเลย <laughs> เพลาลอยเลยอ่ะดุม ใหญ่มากจริง นะครับระบบใช้น้ำหล่อเลี้ยงนะครับใช้น้ำหล่อเย็น แทบจะเกือบทุกจุดเลยของเครื่องยนต์ ฟอร์ด นะครับต้องยอมรับว่าเขาทำมา ดีมาก นะครับ ตอนนี้ก็ ไล่เก็บงานกัน อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาผ้าหลังคาก่อนนะเดี๋ยวผมพาไปดูผ้าหลังคาครับไป นี่ ท้ายรถคันนู้นก็มาแล้วครับนู่น อ่าลูกค้าเขาซื้อ ซื้อทำเองนะครับนี่ ท้ายมาแล้วพี่น้อง มาแบบนี้เลยนะครับมาแบบนี้เลย รถเก๋งเขาก็จะมีอยู่สองส่วนสองชิ้นนะครับ เขาก็จะมาตัดต่ออย่างเงี้ยใครที่ไม่เคยเห็นก็ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับอ่าเหมือนกับที่เขาไปตัดที่ญี่ปุ่นนะครับเขาไปตัดมานี่เขาก็ตีเป็นชิ้นอะไรตีเป็น เป็นซากมานะครับ ก็ เอามาใส่รถ อ่าคันที่ผมรีวิวให้ดูนี่แหละนะครับนี่คือคันนี้ อ่ะ เอาคันนี้เดี๋ยวช่างวุฒิลงต่อ เดี๋ยวจะไปเก็บคันนู้นให้จบครับ เมื่อกี้ก็มากุมทำกันอยู่คันนี้กับ กับพี่สาวกับเจ๊ใหญ่ นะ ก็ใส่แผงประตูให้ใส่ชุดแผงประตูให้เพราะว่า ตัวนี้มันยังใส่ไม่เข้าเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องต้องรื้อใส่ใหม่ เนี่ยตัวนี้ มันยังใส่ไม่เข้า เดี๋ยวรื้อใส่ใหม่แต่ข้างนู้นพี่ใส่เข้าไปแล้วอันนี้พี่เขียวก็ใส่เขายังใส่ไม่เข้าเห็นไหม รอยอยู่ อืม เดี๋ยวต้องให้น้องเขาทำต่อ รับช่วงต่อครับเดี๋ยวผม ต้องไปทำมิตซูไอ้ทำฟอร์ดดินด่วนให้จบ นี่เดี๋ยวผ้าหลังคาผ้าหลังคาอยู่นี่ครับ นี่ที่จริงห้องนี้เป็นออฟฟิศนะ ผมจะลงมานอนห้องนี้สมัยก่อนที่ที่ผมกับพี่วุฒิกับเสี่ยท็อปเดินทางไป เพชรบุรีนะครับไปประจวบนะไปประจวบที่เอา ไอ้คันฟูโซ่ไปส่งให้เสี่ยชิวนะครับผม ที่อำเภอปราณนะครับก็ ขากลับตอนแรก พี่วุฒิว่าจะมานอนที่บ้านผมเนี่ยตอนแรกผมว่าจะพาพี่วุฒิมานอนห้องนี้แหละแต่ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นสภาพนี้นะตอนนั้นมันเป็นออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศเป็นห้องนอน นะครับซึ่งผมลงมานอนประจำเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าโซฟาที่ใช้พับ มันก็ยังอยู่แต่พอ ผมไม่อยู่ผมไปวิ่งงานดินนะครับผมไปวิ่งงานดินกับทีมงานโทรหนึ่งเรานี่แหละจากห้องออฟฟิศผมนะฮะ จากออฟฟิศผมเป็นห้องนอนผมกลายเป็นว่า เป็นห้องเก็บของครับทีวีก็หาย <laughs> ทีวีหายเครื่องเสียง อ่ายังอยู่นะโต๊ะ ทำงานโต๊ะเครื่องเสียงอะไรก็ยังอยู่นะครับ กลายเป็นห้องเก็บของเก็บอะไรไปแล้วครับ โอ้โห หมดคำสีเว้า <laughs> ก็ อย่างว่าเนาะคือมันไม่มีพื้นที่ให้เก็บของอะไรชิ้นส่วนที่มันเป็นอะไรสำคัญก็ต้อง ใช้นี่แหละให้เกิดประโยชน์นะพี่น้อง อืมนี่ ดู นี่ไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับนี่คือแก๊สโซฮอล์นะจะบอกให้ พอดีถอดออกจากรถลูกค้าแล้วก็ ยกถังออกมาเชื่อมนะครับหลังจากที่ทำช่วงล่างลูกค้าเสร็จทำถังเสร็จก็เอากลับไปเติมเหมือนเดิมนะครับน้ำมันเขานะครับผมนี่ เราไม่ใช่ว่าเราเอามาซ่อนไว้อะไรนะคือเราต้องเอากลับคืนให้ลูกค้าแต่ว่ารถอ่ะ ก็คือยกถังออกมานะครับมันผุมันผุพื้นมันผุ ก็ทำพื้นอยู่นะครับผม โอ้ย ไป เดี๋ยวเราเอาผ้า ไปเลย เดี๋ยวจะพาไป เอ่อ ใส่ผ้า ใส่โอ้ยจะหลุดไปแล้วเนี่ย ใส่ผ้าหลังคาดินด่วน ตรงนี้ก็ถอดเราทำ พาดหัวไปเลย ปึ้ง ทำงานไปด้วย รีวิวไปด้วยครับ ไปทางไหนดีวะเนี่ยไปทางนี้ไปทางนี้ ติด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  นี่พี่โยงก็ทำงานอยู่ อืม อืม ตุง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  อ่ะ เรียบร้อย นะ เดี๋ยวจะใส่ผ้าหลังคา ไม่รู้ว่า จะโดนแทรกด้วยเสียง เอ่อไอ้นี่หรือเปล่านะ เรียบร้อยครับยัดผ้าหลังคาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงน้องๆเขาเปิดเพลงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะแทรกเข้านะครับผมตอนนี้ก็รถดินด่วนก็ คืบหน้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับใส่โครงหน้าโครงอะไรแล้วนะครับ เริ่มเห็นเป็น รถขึ้นมาแล้วตะยุทธโทษครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ส่งของป่ะ อ่ะนี่ครับตอนนี้ก็ใส่ผ้าหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ ให้เห็นกันเลยครับว่าใส่เรียบร้อยนะครับผมเดินสายไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สายไฟที่พลุงพลังอยู่บนหลังคาเห็นไหมผมก็เอาลงมาใส่ให้หมดแล้วก็เดินไว้ตามแนวครับให้มันเป็นแนวแนวของมันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ส่วนของผมนะส่วนส่วนของช่างยุทธก็จะใส่ ตาบใส่บังโคลนหน้าครับผม มารอดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย